ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมนะครับ2568มาดูกันว่า เดือนนี้ชาวราศีพฤษภเป็นไงบ้างเนาะ ผมมีมุมมองตำแหน่งการเงินของชาวพฤษภด้วยตำแหน่งการเงินเป็นตำแหน่งของดาวพุธ แต่ดาวพุธเดือนนี้มันตกอรินะครับแล้วมันมีดาวอาทิตย์กำกับด้วยเนอะมันเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ของการที่ได้เงินได้ทองมาเยอะแต่ออกเยอะแต่ส่วนหนึ่งมันไปตกที่ตำแหน่งญาติพี่น้องหรือเกี่ยวกับเรื่องซ่อมแซมทรัพย์สินได้นั่นแปลว่าให้รอบคอบเรื่องการเงินการทองไปก่อนเนาะการเงินการทองมีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วไปเกี่ยวพันกับเรื่องคนใกล้ตัวเช่นญาติพี่น้องมิตรสหายคนใกล้ชิดหรือเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การซ่อมแซมบ้านก็ได้นะรวมถึงสุขภาพเราด้วยนะครับเพราะมันเป็นว่าสุขภาพได้ด้วยเช่นกันทีนี้มันมีดาวอาทิตย์ก็มาเกี่ยวข้องแล้วอาทิตย์มันก็เป็นความดีงามมากเลยที่ไปตกที่อริด้วยเช่นกัน <laughs> นั่นแปลว่ามันมีส่วนที่บางครั้งคนใกล้ตัวอาจจะป่วยไข้เช่นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือนะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมันมีเกณฑ์เสียหายอาจสังเกตว่าช่วงนี้เป็นไปได้ชาวพฤษภอาจจะมีส่วนหนึ่งคือมีข้าวของเสียหายหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านก็ได้นะมันตีความได้สองสามอย่างนะครับแต่ว่าผมมีมุมมองว่ามันน่าจะไปเกี่ยวกับเรื่อง คนที่บ้านมีปัญหามากกว่าเช่นลูกหลานไม่สบายคนใกล้ตัวป่วยไข้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินทองเยอะเลยหรือเปล่าแล้วมันไปตกที่ไปโดนตำแหน่งการเงินเราเอาเข้านั่นเองนะครับอ้าวทีนี้ถามว่ามันจะตกนานไหมมันแค่ประมาณวันที่23 ตุลาคมดาวพุธมันจะย้ายออกไปที่ตำแหน่งราศีตุลแทนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดีเองนะครับหมายความว่ามันจะมาอยู่แค่แป๊บเดียวไม่นานหรอกประมาณ20กว่าวันแล้วเดี๋ยวตำแหน่งที่เสียมันจะออกแล้วนะครับอาริมันจะย้ายไปทางอื่นแทนละมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินการทองแล้วนะครับมาดูต่อตำแหน่งด้านการงานครับตำแหน่งการงานของชาวราศีตุลกัมมาราภาวินาศซึ่งมันอยู่ที่ตำแหน่งราศีกุมนะครับเป็นราหูซึ่งเกณฑ์ดีนะแต่เหนื่อยหน่อยชาวตุลเดือนนี้ผมว่าอาจจะเหนื่อยถึงตอนถึงประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ปี69เลยเพราะว่า ไอ้เจ้าดาวเสาร์เนี่ยมันถอยหลังมา2เดือนแล้วมันเป็นคู่มิตรกันมันค่อนข้างให้อิทธิพลด้านการงานค่อนข้างเหนื่อย แต่ความดีงามมันก็คือมันมามีดาวจันทร์มาอยู่ในตำแหน่งด้วยซึ่งดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นคู่สมพลกับดาวราหูมันให้ค่าที่ดีเรื่องการเงินนั่นเองครับนั่นแปลว่าแม้ตำแหน่งเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทองที่พูดตอนต้นมามันจะเยอะแต่ตำแหน่งเงินเรื่องทองเราก็เข้าตลอดไม่ขาดมือนะครับมันทำให้เงินเรื่องทองเราค่อนข้างดีนั่นเอง แต่เมื่อมีดาวจันทร์เข้าไปคู่กับดาวเสาร์ ในจักรราศีเดียวกันอะ ในเรือนเดียวกันอะยังต้องระวังเรื่องความใจดีของเราเป็นเหตุจนทำให้เรามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาสื่อสารหรือการทำงานต่างๆหน่อยอย่าใจดีจนเป็นเหตุทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้นั่นเองนะครับมาดูต่อนอกจากเรื่องการงานมีความโดดเด่นเหนื่อยหน่อยแต่ดีเรื่องเงินเรื่องทองมีความสำเร็จแล้วเนี่ยตำแหน่งโชคลาภก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แย่เพราะดาวพฤหัสมันเข้ากรกฎนะมันเป็นความดีงามเรื่องหนึ่งของชาว ชาวพฤษภ มีโชคลาภ <laughs> มีโชคลาภนั่นเองนะครับชาวพฤษภมีโชคลาภแน่นอนครับเพราะศาสตร์ชะนั้นได้ดาวพฤหัสไปอยู่คลองอีกนานหลายเดือนเลยแล้วลาภะตรงเนี้ยที่เป็นโชคลาภเนี่ยมันเป็นตำแหน่งดาวพฤหัสพอดีสำคัญเลยคือมันได้2เด้งก็คือมันได้ทางโชคจากการเสี่ยงโชคลาภด้วยนะครับรวมถึงโชคจากการงานการทำมาหากินด้วยนะครับก็คือได้ทั้งโชคดีเรื่องการเสี่ยงโชคและโชคดีการทำมาหากินแต่อย่าลืมนะในเมื่อดาวจันทร์มันยังไปคู่กับดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งกัมมะหรือตำแหน่งการงานของเขายังคงต้องระวังและรอบคอบเรื่องงานคือจะเดือดร้อนแหละแต่มันจะเดือดร้อนเรื่องคนอื่นเป็นเหตุให้เจ้าชะตาหรือชาวพฤษภเนี่ยเดือดร้อนนะครับประมาณนั้นนะครับ มาดูเรื่องอื่นมีอะไรอีกไหมพฤษภยังต้องระวังสุขภาพนะครับด้วยตำแหน่งดวงชะตาของดาวศุกร์ไปตกอยู่ที่ตำแหน่งต่อนะ อุตตะแล้วมันจะย้ายเข้าอริเร็วๆนี้นั่นแปลว่าเป็นไปได้ครับที่ผมใช้คำว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้วตั้งแต่วันที่15ตุลาคมเป็นต้นแต่จริงๆมันย้าย18นะแต่ผมเริ่มนับ15ในตุลาคม ชาวพฤษภตกตำแหน่งอริต้องดูเรื่องสุขภาพครึ่งเดือนหลังมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายได้นะโดยเฉพาะโรคทางช่องท้องกระเพาะลำไส้ปวดหลังปวดเข่าปวดเส้นตามตัวนั่นเองนะครับ มีอะไรไหมน่าสนใจโชคลาภดีโอเคการงานพอใช้ได้เหนื่อยหน่อยระวังโดนเขาหลอกระวังตัวบ้างการเงินดีมีเกณฑ์ใช้จ่ายต้องใช้จ่ายคนรอบข้างช่วยเหลือเขาบ้างแม้เงินจะออกเยอะแต่เงินเข้าไม่ขาด ภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แย่มากผมว่ากลางๆเข้าไปทางดีแล้วกันนะครับสำหรับชาวพฤษภแต่อย่าลืมนะสำคัญเลยคือครึ่งเดือนหลังไปแล้วชาวพฤษภยังต้องระวังสุขภาพบ้างนะครับฝากไว้เท่านี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม2568นะครับฝากติดตามอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ